สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ผมโต้ง Rocket Sound ครับ วันนี้ผมจะมีรถเป็นรถ Nissan Silvia นำมาเสนอในชุดเครื่องเสียงระบบ bi-amp นะครับ ทาง Rocket Sound เราก็ได้ดูแลในส่วนของงานติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ให้กับคุณลูกค้าท่านนี้ คันนี้ front เราจะใช้เป็นของ Alpine นะครับ และส่วนของลำโพงเราจะติดตั้งในตำแหน่งเดิมเป็นของแบรนด์ MMAT แล้วก็สร้างช่องของ tweeter ขึ้นมาเพื่อให้กลมกลืนกับประตูเดิมๆของรถ ส่วนของแผงหลังเราก็จะติดตั้งในที่เดิม แล้วก็จะติดตั้ง tweeter ขึ้นมาเพื่อให้กลมกลืนกับแผง sound ของแผงหลังเดิมของรถด้วยนะครับ ส่วนของด้านหลังเราก็จะติด power amp เอาไว้ พร้อมกับสร้างงาน sound concept ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของ power amp เนี่ยเราจะติดไว้ด้านในสุดของฝากระโปรงท้าย และส่วนของพื้นที่ด้านท้ายเนี่ยเราก็จะเอาไว้เก็บสัมภาระ แล้วก็เพื่อที่จะเปิดนำยางอะไหล่ขึ้นมาใช้งานได้ตามปกติครับ ในส่วนของ Power Amp สี่ Channel ตัวนี้เราก็จะขับลำโพงชุดหน้า แล้วก็ลำโพงหลัง ส่วนในส่วนของ Sub Bass เราก็จะใช้เป็น bass box ของ Prism รุ่น SEW หกสองศูนย์ ตัวนี้คุณสมบัติของเขาจะเป็นขนาดลำโพงดอกเป็น หก นิ้วคู่นะครับเพื่อให้เสียงเบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลในการติดตั้งในตำแหน่งนี้เราก็จะได้เสียงที่เป็นเบส up front ได้ดีที่สุดนะครับครับผมและในลูกค้าท่านใดที่ให้ความสนใจกับเครื่องเสียงติดรถยนต์ให้ทาง Rocket Sound เราได้ดูแล ก็ของเราจะเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้า โมงถึง หนึ่ง ทุ่มนะครับ ของเราจะอยู่ที่ปากซอยรัชดาภิเษกสามสิบหก หรือโทรติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า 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 ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ